สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวค่ะ ทุกคน สูตรเม็ดเดียวเด้อค่ะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา แล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ความเสี่ยงสูงมากเลยนะคะ เพราะว่าเม็ดเดียวเนาะ เม็ดเดียวตัวเดียวตัดสินใจเอานะคะ แอดก็มีทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ให้ดูนะคะ ตัวที่ให้ตัวใหญ่ๆ นี่เป็นตัวที่ใช้ปัจจุบันนะคะ อันตัวใหญ่ๆ เนี่ยนี่เนาะ ตัวที่ใช้ปัจจุบัน เพราะว่าแอดเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ เปลี่ยนสูตรใหม่มาเริ่มใช้ตัวนี้นะคะ ไม่มีสถิติให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าแอดขี้คร้านเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวว่างๆ นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ให้มันเข้าอีกก่อนค่ะ ให้มันเข้าอีกก่อนเนาะ จะทำให้ดูนะคะ ก็ได้กรี๊ดได้กราดกันไปนะคะ เข้า 3993 นะคะ ดีใจด้วย ได้กันไหมเนาะ มีไผได้อยู่บ่ ไผได้แอดดีใจนำเนาะ โอ้ โชคดีนะคะ อันนี้คือความโชคดีของแอดเลยนะคะ ที่แอดไม่ไลฟ์สดนะคะ ถ้าแอดไปไลฟ์สดนะ แอดอาจจะตัดออกก็ได้ เพราะว่าแอดก็หัวก็มาฮู้ค่ะ มารู้หลังหวยออกนะคะว่า 36 39 ดังมากๆ เลย โดยเฉพาะ 36 ว่าซั่น โอ้ย โชคดี 3 ดังคักว่าซั่น ปื๊ด เกือบแม่นข้อยตัดถิ่ม <laughs> ถ้าเป็นไลฟ์สด ถ้าแอดไปไลฟ์สด ฮู้ว่าเป็นเลขดังนี่ ข้อยตัดถิ่มคักๆ เลย โอ้ย โชคดีของอีซอยนักว่าติ ที่บ่ไลฟ์สด ที่นอนบ่ฮู้เรื่องค่ะ คาแต่เจ็บคิง โอ้ โชคดีค่ะ เจ้าที่เจ้าทางซอยชีวิตว่าติ <laughs> เอาไปหมาน เอาไปเฮงกันนะคะ นี่นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ผลหวยออก อันหกตัวยังแอดก็ลืมเขียนไว้เนาะ 49344 นะคะ เข้าไปที่ 3 แล้วก็งวดนี้เจาะเข้านะคะ เจาะเข้า แต่ส่วนมากสายรูดจะรอดนะคะ ก็ลองวัดดวงวัดใจกันดูนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ แอดก็ทำไปตามสูตรนะคะ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้เน้นเฮฮาปาร์ตี้นะคะ <laughs> หวยกับเข้าแน่หลุดแน่นะคะ เน้นและย้ำนะคะ ไม่ใช่เซียน แอดแค่ชอบทำตัวเลขนะคะ และเอามาแบ่งปันทุกคนเด้อ ทุกคนสิว่า โอ้ หลายสูตรหลาย โอ้ ว่าแต่มีสูตรใดดี แอดลงให้หมดเลยนะคะ ทุกคนไม่มีกั๊กค่ะ เลขฝัน เลขหมาตาย เลขหมาย่างผ่าน ให้ดูหมดเลยนะคะ โอ้ย ฝันเห็นผัวน้อย ผัวใหญ่ ผัวหลวง ให้เบิ่งอีกค่ะ กว่าสิฮอดมื้อหวยออกพุ้นล่ะค่ะ ตายบ่พวกเจ้าบาด แฮ่งออกวันที่ 4 พุ้นบาด <laughs> ว้าย สิบ่ได้ฝันฮอดอัน ตายคักๆ ว่าซั่น แอดเจ้า กว่าสิฮอดวันที่ 4 เจ้าฝันคู่มื้ออีกว่าซั่น โอ้ย แฮ่งนอนหลายฝันหลาย กำลังวัยตะมุตะมิ อุปุอิปิเนาะ วัยกำลังตาฮักค่ะ วัยกำลังตาฮัก อวบอึม ระยะสุดท้ายนะคะ กินหลายนอนหลาย ได้ฝันหลายบาดนี้ เดือดร้อน FC อีกบาดนี้ ฝันหลาย <laughs> ฝันคู่มื้อโลดว่าซั่น ห่วย บ่ได้เด้ นี่แหละค่ะทุกคน มาเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ใครที่เข้ามาติดตามแล้วนะคะ ออกบ่ได้เด้ ช่องนี้เข้าแล้วออกบ่ได้ค่ะ ว้าย อันหวยเนี่ยบ่เท่าใดดอกเจ้านั่นแอดว่าซั่น จักข้อยติดใจอีหยังว่าซั่น FC ว่า เลิกติดตามบ่ได้เด้ค่ะช่องนี้ บ้าๆ บอๆ นะ อันตอน FC เข้ามานี่ก็ดีๆ นะคะ หลังๆ มา FC เริ่มไปเป็นไปนำกันล่ะค่ะ <laughs> เอามันเครียดหลายทุกคน เฮฮาปาร์ตี้กัน อย่าคิงอย่าเครียดเลยเนาะ อย่าสิว่าให้กันเด้อ หวยเข้าบ่เข้าก็ได้ค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเน้นและย้ำเด้อค่ะ ช่องนี้หาความแม่นก็เกือบมีค่ะ เน้นและย้ำเด้ทุกคน เน้นและย้ำ อันนี้ให้ทำความเข้าใจเนาะ ทำความเข้าใจนะคะ งวดไหนเข้าก็เด้อ กรี๊ดกันไปเต็มเสียงโลด กรี๊ดโลดค่ะ ข้างเฮือนตกใจก็ซ่างข้างเฮือนแล้วเฮ้ย คนถืกหวย ถืก 2 บาท กรี๊ด 200,000 ไผสิว่า หวย ก็คนมันถืกเนาะ เหลือกำไร 20 ก็ถือว่าถูกนะคะ <laughs> ว้าย ว้าว 20 ก็ได้มาม่าอยู่เด้เฮ้ย สี่ซอง ห้าซอง โอ้ มาม่าก็แพงขึ้น ได้สองซอง <laughs> ได้สองซองค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นซองละ 5 บาทแล้วเด้เนาะ เออ ประมาณนั้นล่ะค่ะทุกคน เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องมาพูดคุยกันได้นะคะ แบ่งปันแนวทางกันได้เด้อ ช่องแอดนี่ค่ะ แต่ว่าหั้น อันบ่แม่นแอดบล็อกผิดคนบ่บุ FC แอดไปไสหมดวะ อ้าว แอดว่า แฟนแอดบ่ บ่แม่นบล็อกผิดคนบ่ เดี๋ยวแอดก็ถามหาผู้นั้น เดี๋ยวแอดก็ถามหาผู้นี้เนาะ แฟนแอดก็เลยบอก ไม่ใช่ไปกดบล็อกผิดคนบ่ อุ้ย แอดเคยบล็อกผิดอยู่เด้ค่ะ เออ บ่แม่นไอ้ข้อยบล็อกผิดคนบ่ อุ้ย แต่ข้อยก็เล็งแล้วเล็งอีกเด้ค่ะ ก่อนสิบล็อกนั่นแอดก็เล็งแล้ว มันก็สิขึ้นมาก่อนเนาะ แจ้งเตือนเราก่อนนะว่าเราจะบล็อกคนนี้ไหมว่าซั่น อันลางเทื่อ แต่ถ้าตอนไลฟ์สดนี่บ่แม่นมันกดเลื่อนบ่คะ โอ้ ตาย บ่แม่นข้อยบล็อกผิดคนบ่ FC ข้อยไปไสหมดล่ะ อันอยู่นี่ละแอด แต่บ่แสดงตัว โอ้ สงสัยเด้อ โอ้ ตายบ่ล่ะ แฮงมีอยู่ช่องเดียวเด้อค่ะ ช่องแอดนะคะ ไม่รับงานโฆษณาเว็บการพนันนะคะ ไม่มีกลุ่ม ไม่มีไลน์ ไม่มีเพจนะคะ มียูทูบช่องนี้ช่องเดียวนะคะ เดี๋ยวจะทำช่องสำรองไว้นะคะ กันตาย แต่ว่าอันเว้าตั้งแต่ชาติใดแล้วบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ เอาเว้าไว้ซื่อๆ เนาะ เกริ่นไว้ก่อนค่ะ โอ้ย แค่คิดหวยข้อยก็ปวดหัวแล้ว ให้ข้อยลำลีลำไรนำโทรศัพท์ ข้อยดึกถิ่มเด้เฮ้ย โอ้ย กว่าสิเปิดได้แต่ละช่องนี่ยุ่งยากคักค่ะ กฎเกณฑ์เนาะ โอ้ ให้เพิ่มอีกช่องบ่ อ๋อ เดี๋ยวจั่งเฮ็ดค่ะ ขี้คร้านค่ะ อันคิดแต่หวยก็พอแฮงแล้วเนาะ โอ้ย เอา ไป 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 มาเบิ่ง โอ้ย ข้อยว่าแม่นข้อยเว้าไลฟ์สดอยู่บ่ ข้อยจ่มดีแท้ มาดูกันนะคะทุกคน อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ FC ที่เข้ามาดูไม่ต้องตกใจนะคะ ช่องนี้ 108 พันสูตรนะคะ คิดสูตรใดๆ แอดก็ลงหมดละค่ะ FC มักสูตรใดก็จัดโลดค่ะ แอดก็บ่ฮู้คือกันหวยสิออกตัวใดค่ะ ลางเทื่อแอดก็มักตามสูตร ลางเทื่อแอดก็ตามใจฉันค่ะ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ แอดช่องนี้ ไผสิไปสูตรก็ไป ไผสิไปเลขมักก็ไป ประมาณนั้นค่ะ หาเลือกเอาโลดค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะ ทำความเข้าใจเด้อค่ะ 108 พันสูตรนะคะ เป็น FC ช่องนี้ต้องทำความเข้าใจนะ เอาไปเอามา FC เริ่มทำใจค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นสูตรเก่านะคะ เห็นบ่นี่มันหลุดอีกแล้ว มันหลุดอีกแล้ว เห็นบ่ 93 มันหัวกะตามมา ห้วย งวดหน้าบ่แม่นสิ 8680 บ่ค่ะ นี่เห็นบ่ 93 มันตามตูดเฮาเฮ้ย นี่นะคะ งวดนี้ให้ที่ 5 เด้ 52 51 152 ให้แบบนี้ล่ะค่ะ งวดนี้ สูตรเก่านะคะ สูตรเก่า เอามาเบิ่งสูตรใหม่ สูตรที่เฮาใส่กันเนาะ สูตรที่ได้ฮ้องเพลงปูหนีบอีเป๊ะว่าซั่นติ นี่นะคะ มาดูสูตรนี้นะคะ สูตรใหม่ที่แอดใช้นะคะ ตัวใหญ่ๆ นี่แหละ ตัวใหญ่ๆ นี่คือตัวที่ใช้ปัจจุบันนะคะ บ่ต้องตื่นเต้นเด้อ ร้อยแปดพันสูตรเอ้ย เป็นตาย้านค่ะ เอา อันนั้น ให้ดูเลยนะคะทุกคน ของวันพุธที่ 4 นะคะ ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ แอนแนน โอ้ ติดเล่นหลายเด้ แอดก็ได้ <laughs> เอา ทุกคน มันคือเป็นแนวนี้ ข่อยได้ตัวนี้อีกแล้ว <laughs> 3 นะคะทุกคน 3 นะคะ 35 36 37 38 แล้วก็ 39 ค่ะ โตไผโตมันเลยค่ะ เพราะว่าหวยมันเคลื่อนเด้ทุกคน หวยมันเคลื่อนเด้ หวยมันสิเคลื่อนเด้ค่ะ เพราะว่าหวยมันออกวันพุธเด้ วันพุธ 3 เด่นเด้อค่ะ แต่ถ้าเป็นวันจันทร์ 3 ไม่มานะคะ เอาแม่ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ เราเคยตายกันแล้วนะคะ 3 ค่ะทุกคน ข่อยได้ 3 ค่ะ งวดนี้ เม็ดเดียวค่ะ ได้แบบนี้เลย ไม่ต้องถามหา 25 คู่ค่ะ เพราะว่าตัวเจาะ 25 คู่นี่แอดเอามาจากตรงนี้แหละ ยังไง 25 คู่มี 3 แน่นอนค่ะ เพราะว่าแอดเอามาจาก 25 คู่นี่ 35 36 37 38 39 ถืกใจอีซอยนะ เห็นบ่นี่ อัดแม่ 35 36 37 39 เว้น 38 ไว้ให้มันออก <laughs> เอาเว้น 38 ไว้ให้มันออกตัว อัดแม่ อัดแม่ ส่วนมากสายรูดนะคะ จะรอด โอ้ แค่เอาขอแค่ 3 มาแค่นั้นละจบค่ะ อันแอดขอให้ดับบ่อยู่เด้อค่ะ ขอให้ดับหลุด เอ้ย ปัญหาโลกแตก เฮ็ดจั่งใดบาดนี้เฮา มันหวยวันพุธนะคะ หวยวันพุธทุกคน ซึ่งสถิติวันพุธออกล่าสุดนะคะ เพราะว่างวดก่อนนี่แอดให้ดูวันจันทร์เนาะ ขออภัยให้เบิ่งวันจันทร์ เอา เฮาเบิ่งวันพุธกันบาดนี้ ลืมให้เบิ่งวันพุธ วันพุธนะคะ งวดที่ออกล่าสุดนะคะ นี่นะคะ งวดที่ออกล่าสุด 48014 นะคะ งวดวันพุธนะคะ วันพุธที่ 4 เนาะ อะไรที่เดินดีสุดนะคะ เดินดีสุดก็คงเป็น 4 ค่ะทุกคน 4 นำหน้าพวกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ 4 ไปละ 10 แต้มพุ้นค่ะ 4 ไปแล้วนะคะ นี่ 4 นำหน้าพวกเลยนะคะ วันพุธนะคะ อะไรมาน้อยสุดเป็น 2 ค่ะ 2 มาน้อยสุดนะคะ 2 มาน้อยสุดนะคะ เอาจั่งใดบาดนี้เฮาเอามาปรึกษากันแม่บาด นี่นะคะทุกคน งวดล่าสุดนะคะ 48014 ซึ่ง 14 นะคะ ออกบ่อยมาก 1 2 3 14 ออกบ่อยค่ะ หวยออกเป็นตาออกเบิ้ลค่ะ หวยเหมือนจะออกเบิ้ลเลยนะคะทุกคน ตามนี้เด้อค่ะ 3 ว้าย ดับยังแอด ดับยัง ดับ 3 ค่ะบาดนี้ อ้าว เคยมีประวัติศาสตร์มาแล้วนะคะ เอาแอดติดดับเจ้าคือยังเอามา เอาสูตรให้แนวนี้เนาะ สูตรให้แบบนี้แอดก็เอาขึ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วทุกคนก็รู้ว่ามันติดดับ ทุกคนพินิจพิจารณาวิเคราะห์เอาเองเลยนะคะทุกคน เจ้าสิไปบ่ไปก็ โอ้ย แล้วแต่แล้วค่ะบาดนี้ เอานี่ติดดับ เอา ตัวไผตัวมัน แล้วเคยเงิบมาแล้วเด้อค่ะนี่ นี่ เคยเงิบมาแล้วนะคะ 3 ชน เด่นชนดับนะคะ ดับเสือกมาบาดนี้ โอ้ย ขออภัยเว้าบ่ม่วน เสือกว่าซั่น นี่งวดนี้ติดดับอีกบาดนี้ โอ้ ดับชนเด่น เลือกเด่นเด่นมา เชื่อข้อย ข้อยเรียนมาค่ะ 3 ค่ะ 3 จั่งใด 3 ก็มา 3 ทั้งใจบัดนี้ โอ้ย ตัวไผตัวมันเด้อค่ะ งวดนี้วันพุธพร้อม หยุดหลายมื้อหวยก็สิเคลื่อน ตัวอย่าสิว่ากันเด้อค่ะ มันติดดับคือยังเอาขึ้นมา เอาสูตรให้แนวนี้ค่ะ สูตรแอดได้แบบนี้เลยนะคะ บ่สนดับแล้วข้อย ว่าแต่ข้อยมักข้อยก็จัด เอาผู้ใดอันบ่มั่นใจก็พักซะก่อนค่ะ พักไว้ให้แอดเป็นแม่ทัพไปซะก่อนค่ะ <laughs> ให้แอดเป็นแม่ทัพไปซะก่อน แอดขอให้มันดับหลุดเด้อค่ะ งวดนี้เด้อ เพราะว่ามันถือว่ามันดับอยู่มา 80 มันก็ดับก็เมี้ยนบาดนี้ โอ้ย ข้อยก็ปวดหัว ดับก็เจ๋งเจ๋งค่ะ ช่วงนี้ก็ได้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮา ขอให้ดับหลุดค่ะ ขอให้ดับหลุดเด้อค่ะ งวดก่อนนี่ดับกับเด่นชนกันนะคะ เด่นสู้ดับบ่ได้ค่ะ ดับสนิทเลย 3 งวดนี้ล่ะค่ะ เอาจั่งใดบาด เฮาสิเอาจั่งใด ให้ข้อยไปเป็นแม่ทัพก่อนก็ได้ เพราะว่าข้อยมักคัก 35 36 37 39 เว้น 38 ไว้ให้มันออกค่ะ <laughs> เว้น 38 ไว้ให้มันออกค่ะ เอาไปเมิดสุโตหั่นละ รูดโลดนะคะ รูดคือรอดนะคะ อ่ะ บ่ฮู้มาบ่มาละค่ะ ดับชนเด่น โตไผโตมันค่ะ สรุปเอาแล้วค่ะ สิเป็นตำนานอีกอยู่บ่ งดดราม่าเด้อค่ะ อันนี้อยู่ที่การตัดสินใจของทุกคนเลยนะคะ 3 นะคะ เพราะว่ามันเป็นวันพุธค่ะทุกคน มันเป็นวันพุธค่ะ บาดนี้สิเฮ็ดแนวใด ถ้าเป็นวันจันทร์นี่ โอ้ย แอดคิดว่า 3 ดับอยู่เด้อ ถ้าเป็นวันจันทร์ แต่ถ้าวันพุธนี่แอด โอ้ 3 มันเป็นรอง 4 อยู่เด้ค่ะ มันเป็นแค่เด่นโตรองแค่นั้นเด้ค่ะ ถือว่ามาเยอะเลยนะคะ ตัวไผตัวมันค่ะ สรุปสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ เป็นตาย้านว้าย เอาจั่งใดล่ะบาดนี้เฮา เอาไว้ให้แอดเป็นแม่ทัพซะก่อนค่ะ เดี๋ยวแอดสิลองส่งตัวละจักบาทพอ โอ้ย ถืกตัวละบาทก็กรี๊ด มันตัวละแสนพุ้น บ่เป็นหยัง เฮามีพลัง ถืกบาทหนึ่งก็ถือว่าถืกค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ